สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทาง True Visions ได้เวลาของความบันเทิงจากภาพยนตร์เรื่องดังระดับฮิตติดชาร์ตกันแล้ว กับเรื่องราวเบื้องหลังการทำงานของภาพยนตร์สุดฮอต และตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆ จากสองค่ายภาพยนตร์ดัง Paramount Pictures และ Universal Pictures ในรายการ Movie Hit ติดชาร์ต 2017 กับน้ำ กัญญ์กุลณัช ปัญญากิตินันท์ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะบ้านเรามีภาพยนตร์ที่น่าสนใจเข้าฉายอยู่ด้วยกัน 2 เรื่อง เรื่องแรกเป็นภาพยนตร์อันดับหนึ่งในอเมริกาสำหรับ Split จิตหลุดโลก ภาพยนตร์สุดระทึกขวัญที่จะทำให้ท่านผู้ชมนั่งรุ้นระทึกตลอด 117 นาที Split จิตหลุดโลก เป็นภาพยนตร์ภายใต้การอำนวยการสร้างของ Blumhouse Production บริษัทภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จมากมายจากภาพยนตร์ทุนต่ำที่ทำเงินมหาศาลอย่าง Insidious The Purge และ Unfriends และเมื่อเจ้าพ่อหนังทุนต่ำสุดฮิต มาพบกับผู้กำกับภาพยนตร์สยองขวัญมือเทพ นั่นทำให้เกิดภาพยนตร์สุดสะพรึงจิตเรื่องนี้ ภาพยนตร์อีกเรื่องที่จะเข้าฉายในวันนี้เช่นเดียวกันนะคะ กับ Monster Truck Bigfoot ตะลุยเต็มสปีด ภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยสำหรับทุกคนในครอบครัว โดยภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ได้ดาราหนุ่มลูคัสทิลจาก X-Men First Class และซีรีส์สุดฮอตในขณะนี้ แม็กไกเวอร์มารับบทนำค่ะ คริสเวดผู้กำกับหนุ่มใหญ่ที่ผ่านผลงานภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องดัง Ice Age มารับหน้าที่กำกับภาพยนตร์ live action เรื่องแรกของเขา Monster Truck Bigfoot ตะลุยเต็มสปีด ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ได้มือเขียนบทชั้นยอดมาเขียนบทให้ จากผู้เขียนบท Jurassic World และ Kung Fu Panda ทั้ง 3 ภาค ดังนั้นจึงการันตีได้ถึงความสนุก นี่คือการผจญภัยของคู่ซี้ต่างพันธุ์รถซิ่งพลังมอนสเตอร์ ภาพยนตร์สำหรับทุกคนในครอบครัว Monster Truck Bigfoot ตะลุยเต็มสปีด หลังจากที่เคยสร้างกระแสความร้อนแรงสุดขีดมาแล้วเมื่อปี 2015 วันนี้ภาพยนตร์ที่สร้างจากนิยายรักบรรลือโลก กลับมาสู่จอภาพยนตร์อีกครั้งกับ Fifty Shades Darker จากหนังสือนวนิยายรักอื้อฉาวที่ขายดีระดับโลก ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์โดย Universal Pictures เมื่อปี 2015 กับ Fifty Shades of Grey ภาพยนตร์ที่ได้ผู้กำกับหญิงแซมเทเลอร์จอห์นสันมาทำหน้าที่ผู้กำกับ และได้สองดาราหน้าใหม่อย่างดาโกต้าจอห์นสันและเจมี่โดแนนมารับบทนำ Fifty Shades of Grey กลายเป็นภาพยนตร์ที่ผู้ชมทั่วโลกรอชมมากที่สุดเรื่องหนึ่งในปี 2015 สร้างกระแสร้อนแรงไปทั่วโลกด้วยทุนสร้าง 40 ล้านเหรียญสหรัฐ ภาพยนตร์เรื่องนี้สามารถทำรายได้ทั่วโลกไปทั้งสิ้นกว่า 570 ล้านเหรียญสหรัฐ และส่งผลให้สองดารานำของเรื่องก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งดาราสุดฮอตในทันที และปีนี้นี่คือการกลับมาอีกครั้งของเขาและเธอ พร้อมกับพันธนาการแห่งรัก กับเรื่องราวอดีตอันแสนดำมืดของคริสเตียนเกรย์ อดีตที่ยังตามหลอกหลอนเขา ความเสน่หาที่มาพร้อมกับอันตราย ใน Fifty Shades Darker
Till you come back home.
ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรทพิเศษนะคะ ตรวจสอบอายุของผู้เข้าชมได้ด้านหน้าโรงภาพยนตร์ ก่อนที่จะซื้อบัตรชมภาพยนตร์กันนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาของตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆ จาก Paramount Pictures และ Universal Pictures กันแล้วค่ะ เริ่มต้นกันจากตัวอย่างแรกของภาพยนตร์แอนิเมชันที่ผู้ชมทั่วโลกรอคอย การกลับมาของกรูและพลพรรคมินเนี่ยนส์ใน Despicable Me 3 ต่อกันด้วยการกลับมาของทีมซิ่งท้าตาย เมื่อครอบครัวอันเป็นที่รักถูกทอดทิ้ง และต้องกลายเป็นศัตรูใน Fast and Furious 8 ปิดท้ายกันด้วยตัวอย่างของภาพยนตร์แอคชั่นสุดยิ่งใหญ่ ทอม ครูซ กับการผจญภัยต่อสู้กับปีศาจร้ายใน The Mummy ไปติดตามตัวอย่างภาพยนตร์เหล่านี้กันได้เลยค่ะ เราจะปิดท้ายรายการสัปดาห์นี้กันด้วยเพลงประกอบภาพยนตร์จาก Fifty Shades Darker ผลงานเพลงจากเซนมาลิกและ Taylor Swift กับเพลง I Don't Wanna Live Forever หมดเวลาของรายการในสัปดาห์นี้แล้วนะคะ พบกับน้ำและรายการ Movie Hit ติดชาร์ต 2017 ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ